ฮือฮาสนั่นนิชาเคลื่อนไหวกลางไอจีของโตโน่ เอ๊ะ หรือว่าแฟนคลับซูมตาแตกลุ้นกันหนักมาก นิชากดไลค์โพสต์โตโน่โปรโมทหนังก่อน unlike ทำแฟนๆสงสัยสถานะความสัมพันธ์ กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนๆหลายคนสงสัยกันหนักมากสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวนิชา ณัฏฐณิชากับพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิน หลังจากที่นิชาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า move on และแฮปปี้กับชีวิตโสดแล้ว แต่ล่าสุดกลับเกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาชาวเน็ตจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่นานนิชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับโตโน่โดยเธอระบุว่าสบายดีและใช้ชีวิตตามปกติพร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ และยืนยันว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบสดๆในปัจจุบัน แต่แล้วล่าสุดมีเมอร์ดีได้แคปภาพจากอินสตาแกรมของโตโน่ที่โพสต์โปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่งปรากฏมีชื่อของนิชา เข้าไปกดไลค์ในโพสต์ดังกล่าวด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานและมีคนเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง ก็พบว่านิชาได้ unlike โพสต์นั้นไปแล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาอย่างมากมายว่าการกดไลค์ของนิชานั้นเป็นการตั้งใจหรือไม่ หรือเพียงแค่มือลั่นอย่างที่ทุกคนคาดเดา ซึ่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่การกระทำดังกล่าวก็สร้างความฮือฮาและเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนคลับกันอย่างไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ